น้องทนุถนอมยังกับอะไร สวัสดีนะคะทุกท่าน วันนี้เราจะทำเมนูลดความอ้วนนะคะ
เมนูลดความอ้วนนะคะ
น้องทนุถนอมจะตายลาโลกไปเฉยเลยอะน้องก็เลยไม่ซื้อละ
บอก
ไม่ซื้อมาปลูกแล้ว
อุ๊ย มันบอกว่า
มันตายอะพี่น้องมันมันรอดหนาวมาแล้วมัน ฟื้นยาแล้วร้อนแล้วเออลาโลกไปเฉยๆอะ
มันคงบอกไปดีกว่าอยู่กับไอ้บี
น้องไม่เอาละไม่เล่นด้วยละ อุ๊ยอุ๊ย
ไอ้บีเอาอีกแล้ว
พี่หลอก
อืม
พี่หลอก
ยายอย่าเล่นอย่างเงี้ยยาย
ยายบอกหวยดีกว่ามาเล่นอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ไหม
ยายถ้ายายเล่นแบบนี้นะยาย
อาจจะให้น้องขยับกล้องไปไหมเนี่ย
ไม่ต้องอยู่ตรงนั้นแหละ
พี่เดี๋ยวเขาบอก เวลาเขาถ่ายทำอาหารเขาต้องไปโฟกัสใกล้ๆไอ้พวกนี้
เดี๋ยวเผื่อมันกินไม่ได้ไง
เอาเหรอ
มันจะได้มองแบบแบบมองแบบอือ
งั้นไม่ให้ดูตอนเสร็จตักใส่จานเลยไหม ทำเมนูอะไรทำเมนูอะไรบอกท่านผู้ชมสิ
เมนูอะไรดีอะ
เมื่อกี้ชื่ออะไรนะขนมอะไรนะ
ของแคลงของแคลงคองแคลงแก้วพูดไม่ถูกของแคลงแก้ว
อ๋อเหรอของเค้กแก้วเหรอ เมนูลดความอ้วนนะคะใครอยากผอมต้องดูเมนูนี้
ของแคลงกะทิของแคลงแก้วกะทิ
รับรองผอมหุ่นดีอ่ะ
ใช่คนดูอ่ะหุ่นดี
<laughs>
เพราะคนดูไม่ได้กิน
ทำไมพี่ไม่ใช้มืออ่ะ
เดี๋ยวจิมันร้อนน้องว่าไปเอา เอาใครยื่นมือมาตีไอ้บีให้ทีดิเอา มือไม่ว่างตอนเนี้ย
น้องตั้งกล้องไว้
ดูนะควันอุ๋ยไอ้มือล้วงลงไปอ่ะเอา
น้องตั้งกล้องไว้ไกลมากเลยอ่ะ มันยูทูบเบอร์ระดับ
ระดับไกลอืม
พรีเมียมอ่ะระดับพรีเมียมมันก็ต้องอย่างนี้แหละ ช่องคลิป
YouTube ระดับไกล
คุณภาพ <laughs> คุณภาพสูง
มันก็ให้เอามือล้วงนะทีแรกอ่ะทีนี้เอาแล้วนะ
ร้อนขนาดนั้นหรอ
ก็น้ำยกจากเตาน้องเองที่อุ่นนะเมื่อกี้
เขาก็ น้องจะนั่งเดี๋ยวไม่ได้กินเดี๋ยวเขาไม่ให้กินเพื่อนๆสงบปากไว้
นี่เขาอุตส่าห์ให้ออกกล้องอะยังเดี๋ยวจะให้บอกว่าไม่ต้องพูดอีกแล้วมั้ง
เออใครบังอาจไม่ให้พี่ออกกล้องอ่ะ ออกกล้องนานๆออกทีแล้วแบบบอกไม่ให้ออกอีกแล้ว ทำไมวะ ว่าจะขายคอลลาเจนสักหน่อยไม่ให้ออกกล้องอีกแหละเดี๋ยวเดี๋ยวก็ ออกออกกล้องได้เลยเวลาแบบแถลงข่าวเอ้ยยายนี่พี่ผีหลอก
อุเวเดินไปหรือเปล่า
ไม่ วันนั้นมีคนมาดูอยู่พี่นง มันแพงไง
มาดูหน่อยมาดู
ส สามสามแสนกว่านะค่าบ้านนะพี่นง
สามแสนกว่าไม่เท่าไหร่ละอืม
สามแสนกว่าค่า Steuer อีกแสนห้าเป็นเท่าไหร่
ใช่
ห้าแสนค่า renovate อีกน้องน้องเข้าไปดูอ่ะ แสนห้ามันไม่พอก็ประมาณ ห้าแสนหกแสนเจ็ดแสนโอ้ตายหา
อืมแล้วไปเอาเงินที่ไหน
ตาย ตายไปก็ยังใช้หนี้ไม่หมดพี่นงเอ้ย
อืม
แล้วเชื่อน้องว่าไม่มีใครซื้อน้องบอกเลย
ถ้าราคาไม่ลดคงไม่มีคงคงไม่มีใครซื้อ
เพราะมันแพงเกินเหตุ เป็นเพื่อนรอพี่นงนวดก่อนนะคะเสียเวลามากเลย รอรอตอนตักเข้า เข้าปากเลยดีกว่าพี่ว่านะ
อ้าวไปไหนล่ะแป้งอ่ะ
นี่แล้วเอานี่โรยอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า เออใช่
เพื่อนๆพี่น้องให้บีบีทำจะทำเป็นไหมอ่ะ อย่างนี้ใช่ไหม
อือฮึ
เด็ดเด็ดลูกใหญ่ไหมอ่ะ
เอา
ใหญ่ไหม
อันนั้นน่ะใหญ่ไปแล้วที่มืออะ
<laughs> ใหญ่ไปเหรอ
เอาเล็กกว่านั้นหน่อย
อะไรก็นี่อีกเหรออะไรวะแค่นี้เหรอพี่ต้องทำกลมๆก่อนไหมอ่ะ
ไม่ต้องล็อกแค่ให้มันแบบว่า
เหรอ แบบนี้ใช่ไหม
ให้มันอยู่ในมือได้อะเอาแค่นั้นก็พอ
ตรีด
โอ้โหฟังเสียง
นี่แม่นี่เป็นอาจารย์สอนเป็นคุณครูสอน ทำขนมไทยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่นั่นแหละน่ารัก
แล้วโยนทิ้งตรงไหน
โอ้โหโยนทิ้งไปในกระมังเก่าเลย
แม่
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นขนมขยะก่อนนะ มันบอกมันน่าโยนทิ้งไปที่ไหน
แม่พี่ทำขนมไทยเป็นทุกอย่างนะเออแม่เขาแบบ แบบ ครูวิทยาลัยการอาชีพแบบเชิญแม่ไปสอนนะ แบบ อย่างนี้ใช่ไหมพี่ เอ๊ะทำไมมัน
ถ้ากดมันบังไปก็ดึงไม่ออกนะ
โอเคโอเค มันเริ่มชำนาญแล้วเดี๋ยวก็ได้กินแหม นี่ลูกลูกใครนี่ลูกสาวใครลูกสาวคนทำขนมไทยนะจะบอกให้ เอ๊ะทำไมไม่มา <laughs> นี่ ฝีมือพี่นง ไม่ไม่อยากจะคุย
คุยหน่อยเถอะ
คือไม่อยากคุยไงถ้าคุยเดี๋ยวจะหาว่าเราโม้
คือคือไอ้ที่ไม่อยากคุยไม่มีอะไรคุย
ไม่เดี๋ยวจะเสียชื่อแม่ไงเราจะเอาแม่มาอ้างเดี๋ยวแม่บอกว่า แม่ไม่ได้ทำแบบนี้
แม่บอกทำอยู่แต่ไม่ใช่อย่างนี้
เออนี่ไง เราอยากเอาแม่ไปอ้างมากเลยบอกเนี่ยฉัน ให้ให้บีทำขนมโชว์ไหมเนี่ยแม่บีเก่งนะอะไรอย่างเงี้ย
แม่บอกเออไอ้ที่สอนไปมันแปลงไปหมดแล้ว
ขออนุญาตปั้นก่อนนะคะเพื่อนจ๋า ทำไมพี่เห็นแม่รูดปรืดรูดปรืดวะพี่ ฮะ
น้องก็ปืนบ้างดี
ไม่มันไม่ไปอ่ะ
อ่ะ
เวลาแม่บีทำแม่เขาจะรูดปรืดปรืดปรืดน่ะ
แป้งนะมันเป็นที่เด็บที่ไอ้นี่แป้งด้วยนะไอ้แป้งเขาเรียกอะไรแป้งโรยนวลอะ
โรยนวลอ๋อเป็นโรยโรย จะได้กินไหมวันเนี้ยเมนูลดความอ้วนนะคะ เพื่อนก็ดูหุ่นคนที่ทำนะคะ ไม่ต้องดูหุ่นคนที่ พูดนะคะไม่ใช่บีบีนะไม่ใช่เจ้าของช่องนะจ๊ะเจ้าของช่องไม่ต้องไปดูค่ะอืดระยะสุดท้ายจะแตกแล้วเอ๊ะทำไมปั้นไปปั้นมาเป็นอย่างนี้วะพี่ เอ๊ะพี่เวตอนที่แม่ทำอะ ไหนน้องบีอยู่นั่นไงอยู่ในลิ้นชักน่ะอีกอันนึง อันเนี้ยอันเนี้ยอยู่ในลิ้นชักตรงนั้นน่ะ
มีก็ไม่บอก
ใช่ไหมวะเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนหาของให้พี่น้องก่อน มาทำต่อจะเสร็จไหมเนี่ยให้น้องทำเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้
เห็นแม่นะแม่เขาเด็ดเด็ดแล้วก็ทำปรืดอย่างเงี้ยแล้วมันก็วิ่งมาอย่างนี้นี่ไงนี่ไง
อย่ากดมันแรงถ้ากดมันแรงมันไม่วิ่งนะ
อ๋อ แม่เขา แม่เขาทำขนมไทยเก่งนะแม่บีบีนะทำเป็นทุกอย่างเลยดิ
แต่ลูกไม่ได้เชื้อเลย
พี่อย่าพูดอย่างนี้ <laughs> พี่อย่าพูดพี่เอาความจริงมาพูด
อายเขาไหม
บีก็เก่งทางอื่น
อ่ะโซโอเค
บางทีเราไม่ได้แม่ ก็แม่ทำให้กินไงแม่ไม่ได้สอนไงแม่บอกไปไกลๆเลยรำคาญอะไรอย่างเงี้ยนั่งรอถือจานกินอย่างเดียวแต่ว่า
จะได้พ่อ
เราก็ดูว่าแม่ทำอะไรไง นี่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 แม่ทำอย่างนี้ปรื๊ดอย่างนี้ เพื่อนๆขออนุญาตปั้นก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมารอตัก
เราตัก เราตักกินพร้อมกัน
มาตักกินเลยเสร็จแล้วนะเพื่อนหน้าตาดีอ่ะหน้าตาดีเหมือนคนทำเดี๋ยวจะให้พี่น้องตักใส่ถ้วยถ้วยแบบ ถ้วยก็ต้องผู้ดีด้วยนะเออถ้วยแบบผู้ดีเอานี่ถ้วยแบบผู้ดีก็ต้องบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวอย่างเงี้ยนะเพื่อน <laughs> เอาเทใส่ <laughs> ตักใส่ I'm sorry ของแข็งกะทิสด แม่แม่มาดูนะแม่นะ แบบ ลูกแม่ปั้นสวยนะมีปั้นสีเขียวนะสีชมพูอ่ะพี่น้องปั้น เห็นไหมสีเขียวมันสวยมันเลิศ โรยโรย ใหญ่เอามือทำไมไม่ใช้มือนู้น <laughs> ท่านผู้ชม ยูทูบเบอร์เลยเออแล้วก็อยากเป็นยูทูบเบอร์อะ อะไรจะมายึดช่องบีอะพี่จะเป็นยูทูบเบอร์ ช้อนก็ต้องช้อนซุปนะช้อนฝรั่งเพื่อนเออเห็นไหม
สำเร็จ
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ดีจะไปกิน <laughs> เดี๋ยวผู้ดีจะไปกินข้างนอกจะไปกินนี่ด้วย เมนูลดความอ้วนเพื่อนๆจะกินแล้วจะสวยนะหน้าตึงอ่ะกินแล้วจะหน้าตึงหน้าสวย
มะพร้าวกัน
ท่านผู้ชมเดี๋ยวน้องบีจะชิมเมนูลดความอ้วน ให้ฟังนะว่ามันอร่อยไม่ต้องเห็นบีนะคือ คือบีโดนไม่ให้คนไม่ให้บีออกกล้องอะทำไมอะชิมก่อนนะ แม่ดูเลยแม่นี่ ชิมก่อน อร่อยจังเลยอะ ร่างกายต้องการความหวาน
คบกับพี่นงสามปี
ฮะ
น้ำหนักขึ้นสามสิบกิโล
ยี่สิบปีอะ
ไม่ต้องเดิน
เมื่อก่อนน้องตัวเล็กขนาดไหน สมัยสมัยตอนที่ บีเป็นนักเรียนอะผอมมากเนาะ
เบามาก
พี่อย่าพูดดีกว่า
เบามาก
เดี๋ยวคนอื่นเขารู้หมด เมื่อก่อนตัวนิดเดียวอะ ยี่สิบปีผ่านไป
ขนุนจำปาดักเลยทีเดียว
คนเราจะให้มันอยู่เหมือนเดิมไม่ได้พี่นงอายุยังมากขึ้นน้ำหนักมันก็ต้องขึ้นตามอายุไหมอะ ใช่ไหม ไปแล้วนะคะเพื่อนจ๋า อันนี้เมนูลดความอ้วนนะคะมีคนมาทำให้กิน ขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่มาดูบีบีไร้สาระนะคะ <laughs> คือเอาสาระกลับบ้านไม่ได้อะ แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรจะพูด <laughs> ไปแล้วนะนี่นี่เดี๋ยวจะบอกเพื่อนนะเดี๋ยวจะให้ดูพริกนะเนี่ย เขาจะด่าบีไหมเนี่ย เพื่อนพริกพริกอันเนี้ยอย่าไปซื้อมากินนะ คือมันแดงแล้วมันก็ มันเฝื่อนๆนะพี่นงเฝื่อนๆขมๆอ่ะ เฝื่อนๆมันปิดต่อ
มันเป็นพริกอะไรนะ มันเป็นพริกของประเทศอะไรอ่ะ
น้องไม่รู้ พี่อย่าพูดเดี๋ยวเขาจะมาจับน้องไหมอ่ะเนี่ยเพื่อนแบบนี้นะ อย่าไปซื้อมากินเด้อ เออมันไม่เรื่องแพงก็แพงไปแล้วนะจ๊ะทุกคนขอไปลดความอ้วนก่อน
ดู ดูแค่หน้าซองก็พอ
ไปละค่ะ